คุณเชื่อไหมครับว่า ความรักบางแบบไม่ได้เริ่มจากความรู้สึก แต่เริ่มจากบทสนทนาที่ทำให้ใจเราสั่นไหว ถ้าคุณมี Juno อยู่ในราศีธาตุลม ได้แก่เมถุน ตุล กุม นั่นแปลว่า สัญญาใจของคุณในเรื่องความรักคือ การสื่อสารที่ลื่นไหล ความคิดที่เชื่อมถึงกัน และความเป็นเพื่อนที่ลึกซึ้งที่สุด ถ้า Juno อยู่ที่ราศีเมถุน คุณต้องการคู่ที่ฉลาด มีไหวพริบ คุยสนุก และชวนคุณคิดอะไรใหม่ ๆ อยู่เสมอ ถ้าอยู่ที่ราศีตุล คุณต้องการคู่ที่เท่าเทียม มีความยุติธรรมในความรัก และเข้าใจคำว่า partner ชีวิตจริง ๆ และถ้าอยู่ที่ราศีกุม คุณต้องการคนที่คุยได้ทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องโลกยันเรื่องในหัวใจ และให้คุณมีพื้นที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ ความรักแบบธาตุลมไม่ใช่แค่เรื่องหัวใจ แต่คือความเข้าใจที่ต้องส่งถึงกันด้วยคำพูด แล้วคุณล่ะ Juno ของคุณอยู่ราศีธาตุลมไหม แล้วคุณเคยรู้สึกว่าความเงียบคือสิ่งที่ทำร้ายความสัมพันธ์ที่สุดไหม คอมเมนต์มาคุยกันครับ ชอบเรื่องดวงกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ